ทำไมลิปถึงมีผลกับสีผิวของเราได้ขนาดนี้ คนที่เหมาะกับไลฟ์นี้นะคะ คือคนที่อยากรู้ว่าทาลิปสีอะไรแล้วทำให้หน้าเราสว่าง เหมือนผู้หญิงคนนี้ทาสามสีไม่เหมือนกันแต่ความสว่างของใบหน้าแตกต่างเลย มันเป็นการตกกระทบของแสงก็เหมือนกับเวลาเราใช้แผ่น reflect แผ่นสะท้อนนะคะ เพื่ออะไรทำให้แสงสะท้อนเข้าหน้าทำให้หน้าเราดูนวลสว่าง เวลาถ่ายรูป เวลาถ่ายวิดีโอก็เลยสวย แต่จริงๆแล้วเรามีสปอตไลท์หรือมีแผ่นสะท้อนตรงนี้ติดตัวอยู่แล้ว ก็คือสีเสื้อที่เราใส่กับสีลิปที่ทำปฏิกิริยากับโทนสีผิวของเราค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งเอาไว้ใช้เวลาหาสีลิปของตัวเอง วิธีสังเกตอะอันไหนลิปไหนทาแล้วใช่สำหรับเราอะคือหน้าจะแบบพุ่งสว่างออกมาแบบผู้หญิงตรงกลาง แต่อันไหนที่แบบมืดแบบทางซ้ายแบบทางขวาค่ะ ถ้าไม่มืดไปเลยก็มืดแบบทางซ้ายเห็นไหมคะทำให้หน้าเราดูป่วยอมเทานะคะ แบบทางขวา วิธีสังเกตว่าเราเป็นโทนอุ่นหรือโทนเย็นเนี่ยสังเกตง่าย ๆ เลยว่าทาชมพูแบบผู้หญิงตรงกลางขึ้น มีแนวโน้มว่าจะเป็นผิวโทนเย็นค่ะ หรือทาแบบอมส้มแบบผู้หญิงทางขวาขึ้น มีแนวโน้มว่าจะเป็นผิวโทนอุ่นค่ะ เราเริ่มต้นหาโทนเย็นกับโทนอุ่นก่อน เพื่อที่จะดูว่าเราเป็นผิวโทนไหนและสีลิปโทนไหนที่ทำให้หน้าเราสว่างและดูออร่า นี่คือขั้นตอนที่หนึ่งพอเราเจอแล้วว่าเราเป็นโทนอุ่นหรือโทนเย็นใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะใช้ในการหาสีลิปของเราที่ทำให้หน้าดูสว่างนะคะ ในข้อถัดๆไปลิปสีไหนที่ ทำให้ผู้หญิงคนนี้หน้าสว่างออร่ากว่ากัน ใครเห็นว่าทางซ้ายกดหนึ่งใครเห็นว่าเป็นแบบทางขวาค่ะ อมน้ำตาลมาเลย กดสองเหมือนได้ทำเวิร์กช็อปแบบฝึกหัดไปด้วยกันเลยนะ พร้อมฟังเฉลยยัง ทางซ้ายค่ะ หน้าสว่างเห็นชัดเจน เพราะอะไรผู้หญิงคนนี้มีผิวโทนเย็นค่ะ ลิปที่เป็นสีโทนเย็นเลยทำให้หน้าเขาดูสว่างค่ะอ่ะลองดูผู้หญิงคนนี้นะหนึ่งหรือสองหรือสามค่ะ ที่ทำให้หน้าเขาสว่าง เขามีผิวโทนอุ่น แต่เป็นอุ่นที่เหมาะกับสีโทนเข้มๆหน่อยหนึ่งคือปากเด่นชัดเจนสองคืออะไรหน้าจมเลยเขาเรียกเทาเลยนะคะแต่พอเป็นรูปที่สามมันผสมกลมกลืนทำให้หน้าเขาเด่นหน้าเขาพุ่งเห็นไหมคะว่าลิปอะเปลี่ยนสีผิวเราได้มากขนาดไหนจากขาวเป็นหมองจากหมองเป็นสว่างใสออร่าถ้าเราเลือกให้เป็นเนี่ยแหละค่ะแค่ลิปแท่งเดียวค่ะเปลี่ยนสีผิวเราสว่างใสและออร่าได้เลยใครอยากรู้ว่าแล้วฉันต้องลิปสีอะไรอะไม่ใช่แค่สีลิปด้วยสีเครื่องสำอางสีตาด้วยครูมีจัดนะคะเจอตัวเป็นคอร์สที่ชื่อว่าสีเครื่องสำอางออร่าหน้าเด็กนะคะวันที่สามสิบพฤศจิกายนคุณมีแบบทดสอบให้ทำเราจะไม่ได้ต้องมาลองลิปทุกสีแล้วไม่ต้องเดาว่าสีนี้ใช่ไหมใช่ไหมเจอตัว หกพันห้าร้อย บาทจาก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะพาทำเวิร์กช็อปคือมีอุปกรณ์สั่งนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะคะและมีเทคโนโลยี เอ ไอ ช่วยด้วยรับไม่เกินห้าคนเท่านั้นแต่ถ้าเป็นคอร์สออนไลน์ไม่สะดวกมาเจอตัวสามพันเก้าร้อย บาทจาก แปดพันเก้าร้อย บาทอะค่ะ ความต่างระหว่างเจอตัวกับออนไลน์ เจอตัวคุณมีอุปกรณ์พาทดสอบ พาฟันธงพาทำแต่ออนไลน์คุณจะมีวิธีบอกหายังไง ด้วยการใช้เทคโนโลยีเหมือนกัน เชื่อเลยไลฟ์นี้มีประโยชน์แน่นอนนะคะ กดแชร์ออกไปนะคะ คนยังไม่รู้อีกเยอะ จริงๆ แก้ง่ายๆด้วยด้วยสีลิปบ๊ายบายค่ะ